สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ถุงเงินพารวยก็จะพาไปตามตัวเลขแนวทางของช่างคมนะคะ ตัวเลขแนวทางของช่างคมเด้อค่ะเด้อ เสียงหมาเฮาตัวเลขแนวทางของช่างคมกะเข้ามาแล้วสามงวดเนาะค่ะ ช่างคมเข้ามาแล้วสามงวดเด้อค่ะเด้อ สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะช่างคมนะคะ แต่ถุงเงินพารวยยังบ่ทันได้ลงทั้งช่องเด้อค่ะ ยังไม่ได้ลงทั้งช่องก็ขอขอบคุณแม่แดงนะคะ ขอบคุณแม่แดงขอบคุณสังคมเนาะค่ะเนาะที่เอาตัวเลขแนวทางให้ถุงเงินพารวยมาลงเนาะค่ะ ไม่มีการสัมภาษณ์เด้อค่ะเด้อไม่มีการสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะช่างคมนะคะ เลขแนวทางวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังตัวเลขอะถุงเงินพารวยก็ฝากช่องน้ำในเด้อค่ะเด้อฝากช่องถุงเงินพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะค่ะ หรือผู้ใดอยากเอาตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องถุงเงินพารวยนะคะ ใครอยากวางแนวทางในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะกะฝากวางแนวทางได้เนาะค่ะเนาะเพื่อจะเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยากได้โชคเนาะค่ะเนาะเพื่อไผมีตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะ ฝากมาลงช่องได้เด้อเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะเบอร์โทรที่จะติดต่อถุงเงินพารวยก็คือ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง แปด แปด เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง แปด แปด เก้า สาม ไอ ดี ไลน์ เด้อค่ะ ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู แอล เค สอง สี่ หก คือ ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะเนาะ ไอ ดี ไลน์ ถุงเงินพารวยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามาผู้ใดมีไลน์เนาะค่ะเนาะใครที่มีไลน์เด้อค่ะ ผู้ใดมีไลน์ก็ทักเข้ามาได้เนาะค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะว่าจะเปลี่ยนเป็นไอเบอร์โทรยังบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะค่ะ ว่าจะเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรยังไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าถุงเงินพารวยยังใส่ ไอ ดี ตัวนี้ไลฟ์สดในช่องสีดำนะคะ คือบ้านสีดำคือบ้านตอตอเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากติดต่อเนาะค่ะเนาะติดต่อวางตัวเลขนะคะ มาได้ที่ ดับเบิลยู แอล เค สอง สี่ หก หรือเบอร์โทรเนาะค่ะ เบอร์โทรก็เข้ามาได้ทักมาได้เด้อค่ะ เด้อวางแนวทางตัวเลขสามตัวสองตัวแม่นๆเนาะค่ะเนาะสองตัวสามตัวแม่นๆก็ทักมา หาถุงเงินพารวยได้เนาะค่ะหรือจะเปิดดวงดูดวงนะคะหรือจะดูดวงกับถุงเงินพารวย มาเปิดดวงเบิ้งดวงกันเนาะค่ะเนาะมีวิธีแก้ไขให้นะคะเราจะไม่ดูเราจะไม่ดูวันเดือนปีเกิดนะคะเราจะไม่ดูวันเดือนปีเกิดนะ เราจะดูแค่สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเอาแค่สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะพร้อมกับ ไพ่ยิปซีนะคะเราจะมาดูและแก้ไขตัวเลขกันนะคะ ตัวเลขบอกได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะตัวเลขบอกได้หลายอย่างนะคะเอาค่ะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของช่างคมได้เลยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขช่างคมเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะเด่นศูนย์กับหนึ่งเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ เด่นศูนย์กับหนึ่งจับคู่ให้นะคะมี จับคู่ให้หกคู่เด้อค่ะเด้อจับคู่ให้หกคู่ มีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ตัวเด่นเพิ่นศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะศูนย์มาจับคู่กับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งก็มาจับคู่กับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เพิ่นบ่มีโต โตเด่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่มีโตเด่นเพิ่นมักทุกคู่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยเนาะค่ะเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไปหาจับหยิบลอตเตอรี่ได้เลยนะคะเพิ่นมักศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้าเนาะค่ะตัวช่างคมชอบศูนย์ห้าหนึ่งห้าเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมักส่วนโตเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าให้ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะเพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ กลับด้วยเด้อค่ะเด้อกลับด้วยนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าหาออกหาเก้าเนาะค่ะเนาะออกตัวกลับเด้อค่ะ แต่งวดที่แล้วไม่ได้ลงที่ช่องถุงเงินพารวยนะคะ กลับด้วยนะคะ ถุงเงินพารวยเวลาได้เลขพวกนี้มาถุงเงินพารวยจะให้กันนะคะเพิ่นบ่ให้กันเด้ถุงเงินพารวยอยากให้กันเองเนาะค่ะ กันที่ศูนย์เก้า หนึ่งหก กันที่หนึ่งเก้า ตัวตัวนี้ถุงเงินพารวยเฮ็ดเองเนอะค่ะถุงเงินพารวยทำเองนะคะ เพิ่นบ่ได้บอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเอง เอาค่ะให้แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ของช่างคมนะคะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ผู้ใดผู้ใดมากกระจัดผู้ใดคัดกระพานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง นี่เด้อค่ะเด้อ ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะเนาะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ถ้าฝากวางแนวทางตัวเลขเนาะค่ะก็ ทักมาได้เนาะค่ะเนาะอยากเอาตัวเลขแนวทางมาลงในช่องถุงเงินพารวยก็ทักมาได้นะคะ ทักมาได้เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะที่มาลงช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะผู้ใดมีแนวทางดีๆก็ ฝากมาลงถุงเงินพารวยได้เนาะค่ะเนาะฝากมาลงช่องได้นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะคะให้กับ ถุงเงินพารวยเด้อค่ะเด้อ ก ขอบคุณเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณแม่แดงนะคะที่ ให้คำแนะนำเนาะค่ะเนาะขอบคุณแม่แดงที่ให้คำแนะนำถุงเงินพารวยมาเนาะค่ะแม่แดงเป็นคนใจดีมากเนาะค่ะเนาะแล้วก็ช่องพี่นนท์แล้วก็พี่นนทิยานะคะใจดีกับถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาต่อไปตัวเลขแนวทางเนาะค่ะจะเป็นของมาดามนะคะเลขรัฐบาลไทยมาดามงวดที่หนึ่งตุลาเลขหลุดเนาะค่ะเนาะหลุดแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาคือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวตามต่อเนาะค่ะเนาะจบคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของมาดามช่วงนี้ถุงเงินพารวยบ่ค่อยได้ลงคลิปฮานอยเด้อค่ะไม่ค่อยได้ลงคลิปฮานอยเลขสามนอยนะคะเพราะว่าถุงเงินพารวยบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะตอนนี้คือเบิ่งดวงกันหลายแล้วก็เอาตัวเลขแนวทางมาให้ก็เลยบ่ค่อยมีเวลา ลงตัวเลขเนาะค่ะก็เลย จะงดตัวเลขแนวทางของฮานอยนะคะงดฮานอยเนาะ ก็เลยบ่ได้เอาแนวทางมาลงเนาะค่ะก็บอกบ้าวสารคามแล้วเนาะค่ะเนาะว่าเดี๋ยวเอาแต่รัฐบาลไทยมาลงนะคะฮานอยเพิ่นเข้าดีเด้อค่ะฮานอยเข้าดี แต่ถุงเงินพารวยบ่มีเวลาลงเนาะค่ะเนาะไม่มีเวลาเอาคลิปมาลงจริงๆ ถ้าลงส่วนมากจะเป็นคลิปแห้งไปเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าลงส่วนมากก็จะเป็นคลิปแห้งไปเลยก็คือลงในช่องชุมชนเนาะค่ะ จะเลยบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก่อนจบคลิปนี้ค่ะ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูในช่องถุงเงินพารวยในคลิปของช่างคมนะคะ ก็ขอให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ ขอให้โชคดีโชคดีปลดล็อกในงวดวันที่ สิบหก ตุลาให้ได้เนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ